ผ่อนแค่ 5,300 เท่านั้นนะครับ 2 คันนี้นะฮะ Toyota Vios Gen 3 นะครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังหา Vios สักคันไว้ใช้งานนะ อยากได้ผ่อนถูกๆนะครับ 2 คันนี้ผมบอกไปเลยว่าผ่อนอยู่แค่ 5,300 เท่านั้น ราคาเต็มๆเนี่ย 319,000 บาท รถเป็นรถหน่วยงานนะครับปลดระวางมามือเดียวจากป้ายแดงเห็นทะเบียนไหมเรียงกันมาเลย 2 คันนะครับ เดิมแท้ประวัติศูนย์ทุกระยะ ถ้าสนใจนะฮะแนะนำให้ดูคลิปนี้ต่อให้จบ และคุณผู้ชมจะได้รถดีๆในเรทผ่อนแค่ 5,300 บาทเท่านั้น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิววีออสมือ2นะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยบิวเพชรยนต์นะครับวันนี้นะฮะผมมี Toyota Vios นี่เลยนะครับทั้ง 2 คันนะฮะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าทั้ง 2 คันนี้นะฮะ ผ่อนถูกมากนะครับไปกันด้วยเปิดหัวคลิปกันด้วยเรทผ่อนกันก่อนเลย 2 คันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ 5,300 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะฮะเหมาะสำหรับพี่ๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะที่กำลังสนใจเนี่ยอยากมีรถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับขับไปไหนมาไหนนะครับขับพาครอบครัวไปทานข้าวนะครับขับแบบคุ้มฟ้าคุ้มฝนขับออกต่างจังหวัดได้ดีนะฮะ Toyota Vios 1.5J ปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 ทั้ง 2 คันนี้ผ่อนอยู่ 5,300 บาท นะครับสำหรับพี่ๆที่มีเครดิตดีนะฮะฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับจริงๆไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะครับขอไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับขอไม่มีติดแบ็คลิสต์มาซื้อได้หมดเลยฟรีดาวน์ได้หมดเลยทั้ง 2 คันนี้นะครับผ่อนอยู่ 5,300 นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 5,300 นะฮะลูกค้าเครดิตดีขับฟรีได้ 90 วันด้วยนะฮะลูกค้าเครดิตดีขับฟรีได้ 90 วันอีกต่างหากคุ้มนะครับซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับทั้ง 2 คันผมเคลมในเรื่องของโครงสร้างให้นะครับเคลมในเรื่องของโครงสร้างให้หมายถึงอะไรนะรับประกันโครงสร้างเดิมแท้ 100% ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้อย่างแน่นอนนะครับทั้ง 2 คันนี้เลยนะฮะตัวรถเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเป็น Toyota Vios นะครับ 1.5J ปี 2017 จดทะเบียนปี 2008 นะครับก็ทั้ง 2 คันเป็นรถของหน่วยงานนะฮะสังเกตไหมว่าทะเบียนเนี่ย มันจะใกล้เคียงกันเห็นไหมฮะด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น 7กไก่งองู 1042 ด้านขวาเป็น 7กไก่งองู 1035 นะฮะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับนี่คือข้อดีของรถหน่วยงานนั่นคือเข้าสู่ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรกนะครับอะไหล่ part body ต่างๆเป็นของเดิมศูนย์โตโยต้านะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาและมีประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรกให้ดูนะฮะก็คือรถเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนเลขไมล์ก็ตามที่อันนี้แจ้งเลยนะฮะ ศูนย์แจ้งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยทีละคันนะครับฝั่งซ้ายก่อนดีกว่านะทะเบียน 7กไก่งองู 1042 นะครับโฉม 1.5J โคมไฟหน้าเขาจะเป็นฮาโลเจนแบบนี้โคมสวยใสนะฮะเราเคลมในเรื่องของคุณภาพรถเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะผ่อน 5,300 ทั้งคู่เลยราคาเต็มๆอยู่ที่เผื่อใครอยากซื้อสดนะฮะราคาเต็มๆเนี่ยอยู่ที่ 319,000 บาท อ้าว ถูกไหม 300,000 ต้นๆ ได้ Vios Gen 3 ไปขับนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนทั้ง 2 คัน ผ่อนเนี่ย อยากผ่อนก็ผ่อน 5,300 ผ่อนสบายๆ เงินเดือน 12,000 เงินเดือน 15,000 ซื้อคนเดียวจบเลย นะครับอ่ะไปดูนะฮะเหลาเหลามานานแล้วไปดูดีกว่านะครับโฉมนะครับ Gen 3 นะฮะไฟหน้าเป็น multi-reflector เป็นฮาโลเจนหลอดไส้อ่ะถูกต้องนะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้สำหรับรุ่น J นี่คือสิ่งที่เขาลดทอนลงระหว่างรุ่น J กับรุ่น E นะครับแล้วก็ล้อแม็กนะฮะที่เป็นล้อกระทะนะครับตรงนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่มีอยากมีรถขับจริงๆนะครับต้องการหารถเนี่ยที่ผ่อนไม่แพงเนี่ยไว้ขับใช้งาน ไม่ได้เน้นว่าออปชั่นต้อง full นะครับไม่ได้เน้นว่าต้องล้อแม็กแต่งสวย คันนี้นะครับราคา 319,000 เนี่ย gap ที่เหลือนะช่องว่างระหว่างราคาที่เหลือเนี่ยสมมติว่าคันอื่นเนี่ย359,000 คุณเอา 2 คันนี้ไปเนี่ยเหลือเงิน 40,000 กลับบ้านถูกไหมฮะคุณเอาไปเติมล้อแม็กก็ได้ถูกไหมถ้าคุณจะใช้อ่ะเพราะว่าสเปคอื่นๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแค่ไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าแค่นั้นเองนะฮะกระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนสีกันนิดเดียวนะระหว่างสีดำด้านกับสีดำเงาแค่นั้นเองสำหรับ 1.5J หรือ 1.5E นะฮะแต่ราคาต่างกันอยู่เยอะเลยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของ rate ผ่อนก็ต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะ ส่วนมากตัว E ก็จะผ่อนอยู่ 6,000 กว่านะครับ มาดูต่อนะครับสวยงามนะครับผิวพรรณทั้ง 2 คันนะฮะกระจังหน้านะฮะ ช็อตฟิลไปดื้อๆขออภัยนะครับกันชนด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าเรียบเนียนสวยนะครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางมานะครับผ่อนอยู่ 5,300 รถเกรด A สนใจโทรหาผมนะฮะ 085-536-6287 กระจกมองข้างตัว J ก็เป็นปรับพับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวเหมือนกันเหมือนตัว E เลยไม่มีผิดเพี้ยนนะครับสวยงามนะภาษีพรบเนี่ยอันนี้เป็นปี 66 นะผมต่อให้ฟรีอยู่แล้วตรงนี้นะครับเราต่อให้เวลารถออกจากร้านเราไปนะครับบริษัทเราไปนะฮะเราต่อภาษีพรบล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวสปาภายในภายนอกให้เอี่ยมทั้งคู่เลยนะครับเหมือนกันทั้งคู่ราคาเดียวกันทั้งคู่แต่ดูกันทีละคันนะฮะไปดูต่อนะครับกระจกนะครับด้านข้างเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน นี่เลยนะฮะคันนี้ยังไม่ติดฟิล์มมาให้ติดฟิล์มให้ฟรีอีกต่างหากนะมาเลือกกันเลยนะครับได้รถผ่อน 5,300 ได้ของแถมไปด้วยกล้องหน้ากล้องหลังยังไม่มีใช่ไหมสำหรับตัว J ผมแถมให้ฟรีด้วยได้กล้องหน้ากล้องหลังกันไปเลยนะครับแล้วก็ติดฟิล์มฟรีให้อีกต่างหากผิวพรรณสวยงามเห็นไหมครับผิวพรรณตัวรถสวยงามไม่มีตำหนิติเตียนอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอากุญแจรถก่อนนี่เดี๋ยวไปดูฝาท้ายกันข้างหลังนะเดี๋ยวไปดูภายในฝั่งขวาด้วยนะครับผิวพรรณสวยงามทั้ง2คันเลยนะฮะ กล้องหน้ากล้องหลังแถมให้แล้วนะ1กันศาสตร์ไม่มีใช่ไหมคุณผู้ชมแถมให้ด้วยกันศาสตร์ประกันเครื่องเกียร์ก็มีให้นะฮะประกันเครื่องเกียร์ก็มีให้สวยๆเลยคุณผู้ชมนะครับ Vios 1.5J เนี่ยดูสภาพนะครับรถเนี่ยเดิมแท้ 100% เกรด A นะไล่เคาะได้ทั้งคันเลยนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยฝาท้าย ไล่เคาะได้ทั้งคันนะครับสภาพสมบูรณ์นะฮะพร้อมใช้งานเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหลังเปิดฝาท้ายดูเลยไม่รอช้านะครับ นี่นะฮะหัวน็อตนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงเห็นไหมครับ นี่เดิมๆนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยซีลด้านข้างเอาเล็บจิกเข้าเช่นเดียวกันนะครับซีลด้านข้างเอาเล็บจิกเข้าเหมือนกันนะคานด้านหลังนี่มีไอ้นี่มาให้ด้วยนะในเรื่องของ ถังดับเพลิงนะครับเอาไว้ฉุกเฉินเหตุการณ์ฉุกเฉินก็มีถังดับเพลิงมาให้ นะสวยงามเลยคันนี้สวยงามมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ Vios นะฮะแนะนำอย่างยิ่งนะครับแนะนำอย่างยิ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอเปิดไฟฉายให้ก่อน โอเคมาดูต่อนะครับพอดีมันอยู่ในมุมมืดนะฮะนี่นะครับเห็นกันชัดๆนะครับเห็นไหมฮะซีลนะครับซีลเดิมๆสีขาวแบบนี้นะฮะแผ่นเหล็กที่เชื่อมไว้ยังคงสภาพเดิมซีลเดิมๆสีขาวหมดเลยนะฮะเนี่ยแผงตั้งท้ายต่างๆนะฮะนี่คือสภาพรถเกรด A นะครับที่ไม่มีการชนหนักมานะครับเห็นไหมฮะ ซีลเดิมๆนะครับขออนุญาตเปลี่ยนฝั่งนะมาดูฝั่งนี้กัน อึ๊บนะครับซีลเดิมๆนะฮะ สวยๆนะครับ เห็นไหมครับ นะฮะซีลทางมะพร้าวสีขาวเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นี่คือสภาพรถเกรด A นะครับคุณผู้ชมเหมาะอย่างยิ่งนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาเนี่ยรถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันเนี่ยที่ต้องการความสบายใจในเรื่องของ การชนหนักหรือความจมน้ำนะครับซื้อที่เพชรยนต์นะฮะรถเกรด A เรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างของตัวรถทุกคันนะครับนี่สวยๆงามๆนะแผ่น ด้านขวานะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรนะฮะแอโรไดนามิกต่างๆนะครับเส้นสายคมชัดไม่บุบไม่บุ๋มสภาพรถสวยมากนะครับติดอย่างเดียวคือฟิล์มยังไม่ได้ติดมาให้ตรงนี้เนี่ยผมติดให้ฟรีกล้องหน้ากล้องหลังผมก็ติดให้ฟรีเช่นเดียวกันนะคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะดูนะครับผิวพรรณรอบตัวรถสวยงามรถพร้อมใช้งานสมบูรณ์นะครับประวัติศูนย์ทุกระยะเลยเดี๋ยวเข้าไปดูภายในสตาร์ทเครื่องกันดูด้วยและเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันของคันนี้นะฮะขออนุญาต เปิดมาแล้วนะครับภายในนะครับเปิดไฟกันนิดนึงก่อนจะได้เห็น นะฮะโอเคนะครับภายในนะครับจะได้เป็นเบาะผ้าไปนะเบาะผ้าลายกราฟิกครึ่งใบแบบนี้สวยๆนะครับนี่เบาะผ้าทั้งคู่เลยสวยงามไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลยสภาพคอนโซลต่างๆสภาพสมบูรณ์นะฮะดูรถแบบใหม่เอี่ยมเลยนะดูสภาพการใช้งานนะครับถือว่าเป็นการใช้งานที่สมบูรณ์เลยนะฮะไม่มีการแบบว่าไม่สึกไม่หลอผมพูดแบบนี้ดีกว่านะฮะตัวรถเนี่ยไม่สึกไม่หลออะไรเลยนะฮะดูแป้นเบรกกันนิดนึงนะครับนี่รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับส่องไฟให้ดูเลยเห็นไหมฮะ นะครับไม่มีรอยยุ่ยอะไรเลยนะฮะ ไม่มีสนิมนะครับสภาพสมบูรณ์แป้นเบรกแป้นคันเร่งอยู่ครบถ้วนไม่สึกหรออะไรนะครับเลขไมล์ของคันนี้นะฮะเดี๋ยวดูใบสคบ นะครับ Toyota Vios 1.5J 319,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ 5,300 นะครับไมล์ 170,000 นะคันนี้ไมล์ 170,000 นะครับแต่อะไรนะฮะแต่รถหน่วยงานนะครับผมบอกก่อนรถหน่วยงานเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยสภาพสมบูรณ์นะครับสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ นะครับ Vios เนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับเลขไมล์ตามนี้นะครับไมล์ไม่น้อยนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ Vios ปี 17.18 นะครับ Vios เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้ว คุณผู้ชมสังเกตไหมจากที่ผมสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้เนี้ยนะครับชึ่งเดียวติดนะฮะชึ่งเดียวติดเลยไมล์170,000นะฮะในราคา 319,000 ผมมองว่าโอเคนะ ผมมองว่าโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างดีกว่า นะครับให้ดูโครงสร้างกันนิดหน่อย เห็นไหมฮะเห็นเม็ดอาร์คไหมครับเม็ดอาร์คเดิมแท้นะฮะเม็ดกลมๆคมๆแบบนี้ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดด้วยนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง Vios เนี่ยที่ต้องดูนะครับเรามาดูด้านหลังกัน นี่ นะครับซีลด้านหลังต่างๆนะฮะรอยเม็ดอาร์คต่างๆคงสภาพเดิมหมดเลยนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตามที่ผมบอกไปรอยคีบระบบโรงงานเห็นไหมเห็นความต่างของสีไหมครับรอยคีบระบบโรงงานก็ยังอยู่ครบถ้วนนะฮะรถสภาพเดิมแท้เกรด A นะครับคันนี้อาจจะไม่ได้น้อยหลักหมื่นนะครับแต่ก็เป็นรถหน่วยงานนะครับที่เข้าศูนย์เช็คระยะมาตลอดอยู่แล้วนะฮะก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะตามเบอร์ที่ผมแจ้งให้ไว้หน้าคลิปนะครับ 0855366287 นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผ่อนอยู่งวดละ 5,300 เองนะครับใช้คำว่าเองเลยเพราะว่าผ่อนน้อยจริงๆสภาพห้องเครื่องต่างๆเดี๋ยวไปดูกันหลังจากคลิปนี้นะฮะแล้วก็ดูนะว่าเครื่องเนี่ยดีเดิมขนาดไหนโครงสร้างเดิมขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมครับ โอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาต่อกันในเรื่องของห้องเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์แน่นอนนะฮะความอึดถึกทนเนี่ยเห็นไหมไมล์ 170,000นะครับแต่เครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้เลยนี่คือรถที่ผ่านการเข้าศูนย์มานะครับสภาพห้องเครื่องเดี๋ยวผมส่องไฟให้ดูนะมันอาจจะมืดมองไม่เห็นนะครับดูนะครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะซีลเครื่องเดิมๆหมดเลยนะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนี่คือไมล์ 170,000รับได้ไหมคุณผู้ชมผมมองว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะฮะเพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะครับการใช้งานเนี่ยก็คือการใช้งานปกติเลยสำหรับตัวเลขไมล์แล้วก็การเข้าสู่ของตัวรถที่เข้ามานะครับหัวน็อตต่างๆเนี่ยคงสภาพเดิมหมดเลยเห็นไหม หัวน็อตเดิมๆเลยนะฮะเม็ดอาร์คจุด spot ต่างๆนะครับแก้มนะครับก็แก้มเดิมเห็นไหมฮะหัวน็อตไม่เคยขยับเลยไล่มาเลยแต่ละจุด นี่เลยคือสภาพรถเกรด A ของทางบริษัทเพชรยนต์ไฟหน้าก็เดิมแท้นะไทยโคยโตะนะครับยี่ห้อ นี่ไทยโคยโตะ สวยงามเลยสภาพเดิมทุกอย่างงดงามจริงๆสำหรับคันนี้และที่สำคัญผ่อนอยู่ 5,300 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะครับสติกเกอร์มอก.อยู่ครบถ้วนตาปั๊มโตโยต้าฝากระโปรงเดิมแท้นะฮะเหมือนกันทั้งคู่เลยนะทั้ง2คันเลยเนี่ยหัวน็อตเดิมๆนะครับงดงามจริงๆสำหรับ Toyota Vios นะครับถัดมาเดี๋ยวผมพามาดูคันนี้คันนี้สเปคเดียวกันนะครับคันนี้สเปคเดียวกันกับคันด้านซ้ายนะฮะเหมือนกันเลยทุกจุดเลยนะครับรถหน่วยงานมาด้วยกันมาคู่กันแพ็คคู่กันมานะฮะแต่คันนี้มีเลขไมล์ที่ 190,000 โลนะครับแต่ผ่อนเท่ากันนะฮะผ่อนเท่ากันอ่ะผมให้ดูคร่าวๆกันนิดนึงก่อนละกันนะครับสภาพผิวพรรณนะฮะสำหรับคันด้านขวานะครับทะเบียน1035นะฮะผิวพรรณสวยงามเหมือนกันนะครับนี่งดงามนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรไม่มีลักยิ้มรอบคันเลย นะครับ งดงามไหมคุณผู้ชม นะฮะแต่คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วคันนู้นยังไม่ติดฟิล์มมาให้แต่คันนี้ไมล์190,000ถ้าผมเชียร์นะถามผมเนี่ยถ้าพี่ๆติดต่อผมเข้ามาเนี่ยถ้าผมเชียร์เนี่ยผมเชียร์คันนู้นก่อนคันไอ1042ก่อนเพราะว่ามีเลขไมล์แค่17,000นะครับทีเนี้ย ใครไวกว่าก็ได้ไปนะฮะเพราะว่าผ่อน 5,300 เนี่ยไม่ได้หากันง่ายๆนะสำหรับ Toyota Vios แล้วได้ Gen 3 ผมพูดถูกไหมครับใครไวกว่าได้ไปนะครับสำหรับไมล์170,000คันนี้นะฮะถ้าไม่ทันคันนู้นนะครับจะมาเจอไมล์190,000ฝั่งนี้นะไมล์เยอะกว่ากันนะครับแต่ถามว่าสมบูรณ์เหมือนกันไหมนะครับผมบอกคุณผู้ชมพี่ๆก่อนนะฮะว่ารถเนี่ยโครงสร้างเกรด A คือ1เลยพี่ๆสบายใจได้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตรงนี้เคลมให้เลยถ้าเจอเนี่ยซื้อคืน 100% ด้วยบวกเพิ่มเงินให้อีกนะครับเพราะว่าเราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเราคัดมาเกรด A แล้วนะครับมากองจากผมอีกทีหนึ่งบิวเพชรยนต์นะครับผมในเรื่องของ Vios เนี่ยพี่ๆน่าจะทราบกันอยู่นะฮะสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับหรือใครที่ยังไม่ติดตามเนี่ยก็กดติดตามนะครับกดติดตามแล้วไปดูว่าผมเนี่ยรีวิวมากี่คันแล้วผมขายไปกี่คันแล้วสำหรับ Vios นะครับผมค่อนข้างจะชำนาญในเรื่องของ Vios เรียกว่าถ้าซื้อ Vios เนี่ยมาซื้อกับผมบิวเพชรยนต์ได้เลยนะครับทั้ง2คันนี้ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วว่าเดิมแท้ 100% แน่นอนประวัติศูนย์ผมมีให้เช็คตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับเป็นรถหน่วยงานทั้งคู่เลยนะวันนี้ผมก็จะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับจะไปเน้นทางฝั่งนี้ให้ก่อนนะเพราะว่าไมล์170,000แต่ฝั่งนี้ก็มีตัวเลือกเหมือนกันถ้าใครไม่ทันหรือว่าใครต้องการถูกโฉลกกับเลข1035อย่างเงี้ยนะฮะ ผ่อน 5,300 เหมือนกันทั้งคู่นะครับราคา 359,000 เหมือนกันทั้งคู่ มาแพ็คคู่แบบนี้สนใจรุ่นไหนคันไหนบอกผมได้โทรเข้ามานะฮะ 085-536-6287 บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมนะครับเอาไป add ไลน์ได้นะฮะลิงก์ไลน์เนี่ยอยู่ ในคำอธิบายกดคำอธิบายดูนะฮะก็สามารถกดลิงก์ไลน์แล้วก็ add ไลน์กับเขามาพูดคุยกับผมได้นะครับณจุดนี้นะครับผ่อน 5,300 ไม่เคยมีมาก่อนนะครับบอกก่อนเลยจริงๆ2คันนี้นะฮะราคาเต็มๆอยู่ที่ 369,000 นะตอนที่ซื้อเข้ามานะราคานี้เลยนะครับแต่วันนี้นะเจ้าของบริษัทหรือบอสผมเองนะครับก็ปรับลดราคามาให้ถึง 319,000 แล้วผ่อนอยู่แค่ 5,300 บาท ถูกนะครับค่อนข้างจะถูกแล้วก็คุ้มได้ Gen 3 ไปด้วยผ่อนอยู่ 5,300 ผ่อนพอๆกันกับ ตัว Gen 2 เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเล่น Gen 2 นะครับพวกตัวเห็บหมานะฮะตัวหน้ายิ้มนะครับขยับขึ้นมาเป็นตัว Gen 3 ตัวนี้ดีกว่า นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมยังไงผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าฝากกดติดตามไว้นะครับมีสวยๆมีผ่อนถูกนะฮะหรือว่าคุ้มๆเนี่ยอีกหลายคันให้ได้เลือกชมกันนะฮะกดติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ